ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ มาทานเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะคะ มื้อกลางวันนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ และราคาที่ขวัญได้มาตอนนั้นคือโรงแรมเขาทำโปรโมชั่นช่วง งานไทยเที่ยวไทยนะคะ ก็คือได้มาในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ตอนนี้คือ ห้าร้อย บาทนะอ๋อและที่นี่คือสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์ก็คือสะดวกนะเพราะห้องอาหารอยู่ชั้น จี เลยนะคะ เข้ามาก็มีทางลาดให้เรียบร้อย ไปค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ ห้องอาหารเขาชื่อเปโดรชูรัสคาเลียนะคะไปเจอกันที่ห้องอาหารเลยจ้ะ ตรงนี้เป็นพวกผัดผักนะคะ เราก็เลือกผักแล้วก็ให้เขาไปผัด ก็จะมีคะน้าผักบุ้งหอมใหญ่เห็ดผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำปีค่ะ ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีหมูแล้วก็มีไก่ ผัดไทย ข้าวผัดไข่ กะเพราไก่ ผัดผัก แกงเขียวหวานหมู ต้มยำน้ำข้นไก่ค่ะ ข้าวหมูแดง ซุปมันฝรั่งค่ะ สตูเนื้อ มันบดอบชีส แครอท อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าไส้อั่วค่ะ มาการิต้า Grill Station ซอสนะคะ ก็จะมีเป็นพริกไทยกับบาร์บีคิวซอสค่ะ มุมอาหารญี่ปุ่นค่ะ ก็จะมีหน้ากุ้ง หน้าไข่หวาน หน้าปลาซาบะค่ะ ยำสาหร่าย ตรงนี้เป็นมุมอาหารอินเดียค่ะ ก็จะมีแป้งนาน แล้วก็มีเป็นมันฝรั่ง อันนี้เป็นข้าวนะคะ อาลูมาตา อันนี้เป็นไก่ค่ะ มุมสลัดค่ะ ขนมปังและเนย สลัดแบบสำเร็จนะคะ ก็จะมีเป็นพาสต้าชิคเก้นค่ะ สลัดบรอกโคลี สลัดเห็ด สลัดมะเขือเทศ ตรงนี้เป็นซีซ่าสลัดจ้ะ Seafood on ice นะคะ ที่นี่เป็นหอยแมงภู่แล้วก็กุ้งค่ะ มุม cold cut ค่ะ มุมนี้เป็นมุมของน้ำพริกนะคะ แล้วก็พวกยำค่ะ น้ำพริกตาแดง ยำลูกชิ้นปลา ยำวุ้นเส้น ยำเต้าหู้ ยำมะม่วงปลากรอบ ครอฟเฟิลค่ะ มี dip อยู่สอง dip ค่ะ ก็เป็นช็อกโกแลตกับวานิลาค่ะ ไอศครีมนะคะ มีสามรสค่ะ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ และก็วานิลาค่ะ เลือกใส่ถ้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่โคนก็ได้ค่ะ กล้วยบวชชี ขนมไทยค่ะ เห็นเป็นทองหยิบนะคะ ขนมชั้น ฝอยทอง ทองม้วน คุกกี้ มุมขนมเค้กค่ะ เค้กแครอท ชีสเค้กสตรอเบอรี่ red velvet เค้กกาแฟ เค้ก Black Forest เค้กใบเตย ทาร์ตผลไม้ พานาคอตต้า เยลลี่ blackcurrant มุมชาและกาแฟค่ะ เนื้อที่เขามีให้ grill นะคะ ก็จะมีเนื้อไก่เนื้อปลา แล้วก็เนื้อเนื้อหมูนะ แล้วเนื้อปลาของที่นี่คือใช้ปลากระพงนะคะ คนตักกันเต็มเลย เนื้อปลามีความเค็มหน่อยๆแล้ว อันนี้เนื้อหมู ก็แข็งๆนิดนึง ในราคาที่ได้มา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้นะคะ ไม่รวมเครื่องดื่ม เช่นน้ำเปล่านะคะ จะไม่มีนะคะ ต้องจ่ายเพิ่ม แต่ว่าที่มันรวมอยู่ก็คือชาร้อนกับกาแฟร้อนนะคะ อันนี้เป็นสตูเนื้อนะคะ อืม อันนี้ work หอม แล้วก็เนื้อไม่เหนียว นี่เป็นเขียวหวานหมูนะคะ อืม อร่อย เข้มข้น แล้วก็หอมเขียวหวานดี จริงๆกับข้าวน่าจะ work เลย ซูชินะคะ ก็เอามาหน้ากุ้งนะคะ กับหน้าปลาซาบะ โอเคนะ จริงๆเราไม่ค่อยเจอนะ ราคาเท่านี้แล้วมีกุ้ง ข้าวหมูแดงนะคะ อืม หมูแดงนุ่มเค็มหวานกำลังดี กะเพราไก่นะคะ กะเพราก็เอาเค็มหน่อยต้องเรียกข้าว แต่ว่าตัวซอสอะไรเขาก็เข้มข้นอ่ะรสจัด มาดูผัดไทยกันบ้างนะคะเส้นนุ่มๆ รสชาติแบบสบายๆเบาๆ กุ้งที่นี่ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะคะ อืม กรอบปุ๊บ น้ำจิ้มที่นี่โอเค แซ่บ กุ้งก็กรอบ หวาน มาดูพิซซ่าหน้าไส้อั่วกันบ้างนะคะ อ่ะ หอมดีแปลกดี ดี อืมใช้ได้ ได้เลย ไอไอพิซซ่าหน้าไส้อั่วเมื่อกี้นี่เผ็ดนะ กินไปแล้วเพิ่งจะรู้ว่ามันเผ็ด ส่วนไอผัดผัก เลือกผักไปแล้วให้เขาผัดได้เขาก็จะออกมาแบบ หน้าตา เหมือนข้าวต้มโต้รุ่งเนาะ ร้อนๆได้กินร้อนๆรสชาติก็ดีค่ะกลมกล่อม อีกอันนึงนี่เป็นผักบุ้ง เขาคงคำนวณยากเหมือนกันนะเพราะว่าผักมีอยู่กระจิ้วเดียว ก็จะเค็มๆนิดนึง น่าจะกินกับข้าวต้มแต่นี่ไม่มีข้าวต้มนะขอลองเป็นข้าวของอินเดียดูก่อนนะคะ อืมข้าวนุ่ม นุ่มมากๆหอมด้วย หอมเครื่องเทศเขาเบาๆนะคะที่นี่ไม่ไม่ดูหนัก อ่ะมาลองเป็นแป้ง แป้งที่นี่เขาจะดูหนาๆคล้ายๆมีความแบบเหมือนขนมปังอ่ะ <laughs> แกงแรกนี่จะเหมือนเป็นมันกับถั่วนะคะ อืม ถ้าแป้งช่วง ริมๆจะแข็งๆหน่อยตัวแกงหอม อาจจะผึ่งลมนานเนี่ยกินด้านในเอานะคะจะนุ่ม อ่ะอีกแกงหนึ่งที่มันจะเป็นไก่นะคะ อืมอร่อย อาหารอินเดียอร่อยมาก ชอบ กล้วยบวชชีนะคะ มาแบบเละๆเลย <laughs> กะทิอะไรก็ หวานเค็มกำลังดีนะ ค่อนไปทางหวานหน่อย แต่กะทินี่ข้นข้นคลัก และที่ขวัญชอบนะของที่นี่นะคะขวัญก็ชอบซีฟู้ดที่เป็นกุ้งนะคะขวัญว่าเนื้อมันก็กรอบดีนะคะแล้วก็ชอบสตูเนื้อวัวอันนี้ก็เนื้อเปื่อยแล้วก็ตัวซอสตัวอะไรมันแบบว่ากลมกล่อมดีนะคะก็ถ้าใครนะคะที่อยู่แถวรังสิตปทุมธานีนะคะอยากทานบุฟเฟ่อาหารกลางวันนะคะก็มาลองได้ค่ะที่โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะจ๊ะเวลากินอยู่ที่นี่คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งนะคะเป็นมื้อกลางวันมาลองกันดูนะคะแต่ว่าส่วนเรื่องของโปรที่ขวัญได้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังไงโรงแรมเขาก็จัดโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะคะมาลองกันดูค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย